สวัสดีครับ ก็กลับเข้ามาสู่ช่วง Physics Challenge เหมือนเดิมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับแข่งกันเนาะนะว่าตอบคำถามลงมาในใต้คลิปนะครับนะใครที่ตอบคำถามได้ถูกต้องเนี่ยนะครับก็จะมีคะแนนพิเศษให้นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกครูมีจำกัดเวลาด้วยเนาะว่าใครตอบได้เร็วได้ช้านะครับครูบอกไปทางไลน์แล้วนะครับว่าจะเอากี่คนนะครับจะได้คะแนนพิเศษกี่คนนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในคลิปนี้ก็มีคำถามมาถามนะครับอันนี้ครูก็สงสัยตอนเด็กๆเนาะนะครับแต่ว่าโตแล้วก็พอเรียนฟิสิกส์มาก็พอรู้บ้าง สมมุติว่าครูเนี่ยไปอยู่บนดวงจันทร์ครับไปอยู่บนดวงจันทร์ อยากรู้ครับว่าท้องฟ้าบนดวงจันทร์มีสีอะไร นะอยากรู้ว่าท้องฟ้าบนดวงจันทร์มีสีอะไรเอาตอนกลางวันด้วยนะตอนกลางวันนะบนดวงจันทร์ตอนกลางวันนะครับว่าเอ๊ะพอมองขึ้นไปบนท้องฟ้าปั๊บ ท้องฟ้าจะเป็นสีอะไรนะ นะครับ ก็โพสต์คำตอบครับใต้คลิปนี้พร้อมบอกเหตุผลและชื่อเราด้วยนะครับครูให้ 30 คนแรกนะครับที่คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้นะครับจะได้บวกเพิ่ม1คะแนนแต่ไม่อนุญาตให้กรอบคำตอบของเพื่อนแล้วตอบนะครับต้องตอบด้วยภาษาของตัวเองครับเพราะมันต้องอธิบายเหตุผลนะครับก็สำหรับ Physics Challenge วันนี้ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ